เอา
ขอเบิ่งใบขับขี่ดูหมวกกันน็อกก็บ่ใส่อีก
ไออินไผนี่ไผเมียดินี่
เออ
คือกล้า
บ่ได้หรอกครับบ่ได้บ่ได้สิเป็นเมียหรือเป็นแม่ก็บ่ได้หรอกครับ คือมันต้องเป็นกฎของอ้ายตราบใดที่อ้ายยังใส่เครื่องแบบอยู่
ผัวก็สร้างแล้วจะเป็นผู้ใดเกิดผู้ใดทั้งนั้นล่ะ ว่ามันเป็นกฎของไม่
เอ้มื้อนี้รถบ่ค่อยมีเนาะ
อืม
มาละมาละ หมวกกันน็อกก็บ่ใส่ เซ็ต
เอารถไปบนรถชนตายด้วยนี่
เซ็ตนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาจุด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 
เออจอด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 
จอดจอดก่อนครับจอดก่อน ก่อนอื่นสวัสดีครับผม
โอ้ หักนะมึง
สวัสดีครับ อันนี้ สิพากันไปใส่ครับเนี่ย
ไม่ ตอบมันเนี่ย
สิพากันไปใส่ครับ
ถามแปลกๆห่วยทะเบียนรถเมียเฮียนตัว
ฮะ ใบขับขี่ครับ
เอา
ขอเบิ่งใบขับขี่ดูหมวกกันน็อกก็บ่ใส่อีก
ไออินไผนี่ไผเมียดินี่
เออ
คือกล้า
บ่ได้หรอกครับบ่ได้บ่ได้สิเป็นเมียหรือเป็นแม่ก็บ่ได้หรอกครับ คือมันต้องเป็นกฎของอ้ายตราบใดที่อ้ายยังใส่เครื่องแบบอยู่กฎก็ต้องเป็นกฎ อ้ายเนี่ยรักษากฎไว้เคร่งครัด
โอ้มึงคักนอบักอิน มึงวางตัวมันดีเด้อมึงจะเกินไปนะบักห่านี่แหม
อยู่ในอาการเมาวะครับเนี่ยเดี๋ยวเป่าแอลกอฮอล์ได้เนี่ย
เมาแม่งยังกูกินจ้ำปลาแดกมา
เออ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวสองคนเสียครับบอกครับปั๊บเลยจ่าทำมาลง
จากที่ดูแล้วใบขับขี่ก็ไม่มีหมวกกันน็อกก็ยังไม่ใส่สองคน คิดไปคนละร้อยพอ
สองร้อย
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 แม่
เออ
มีร้อยเดียว
เออเดี๋ยวเด้อ โอ้ยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเงินมันมีจักบาท
เนี่ย
ล่ะไม่มีห้าสิบบาทนึงแหม
ไออิน
ฮะ
มาห้าสิบ จ่ายค่าปรับ ไม่ไหวสิเมียบ้าน
ขาดอีกห้าสิบ จ่าทำมาลง ยืมนะจักสามสิบบาท
โอ้ยแกนี่เนาะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปเก็บดอกอันนี้มันก็ครอบครัวทั้งนั้นนี่ก็เมียนั่นก็แม่
เออแมน แมน
จะไปเก็บทำไม
อือ
บ่ได้
เอ้า
กฎก็คือกฎตราบใดที่ยังใส่เครื่องแบบอยู่กฎคือกฎ แหมสามสิบบาท ใส่ดอก
สามสิบบาทเนาะ
ครับ
สามสิบบาท
มา เอา
ครับผม
ครบเป๊ะสองร้อย
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ
สองร้อยเนาะ
ครับ กลับบ้านได้ครับ กลับบ้านได้ครับ
ไอ้ยิน ระวังตัวไว้ดีเด้อหอดเฮียนระวังไว้ระวังไว้ เมียบ้านน่ะ ระวังตัวไว้ดีๆโลดระวังไว้
ขอบคุณครับ
มายิน มึงระวังโตให้มันดีเด้อวันพระน่ะบ่มีมือเดียวดอกเว้ย ไปลูก
ไปแม่
ไปลูก
อ๋อเป็นไม่สบายเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปรุ่นใจร้อน เอาไหม
เอาแม่รถทุก
เออไปลูกละ โอ้ยน้ำมันเบิดพอดีมาฮอตดานตรวจ
เชิญครับแม่ยายมด
หอนเฮียนเด้อหอนเฮียนหอนเฮียน
เดี๋ยว
เดินทางปลอดภัยครับ
หอนเฮียนหอนเฮียน
เดี๋ยวตอนเย็นเขาไปเอาปลาเด้อ
อืมเป็นได
แซ่บคักแม่
มกปลาคอเยอะแม่น่ะเบ้ย มีลูกโดดโอ้โหอยากว่าอ่ะ อืมแซ่บ อืม
เฮ็ดเองแซ่บเอง
เห็นบ่ล่ะ เฮ็ดเองแซ่บเอง ลูกโดดนะมึงไหม
กินกับยังเนาะโอ้ <laughs> กินน้ำเด้อ
หยุด มาอิน กูให้มึงกินถ้ามึงอยากกินน่ะมึงต้องเฮ็ดเอาเองเข้าใจบ่
นี่ยายมด
ไม่ยัง
นี่ค่อยนี่ลูกเคยเจ้าเด้อเนี่ย
กระซังบ่ว่ามึงสิเป็นลูกเขยลูกหมาลูกแมวอย่างกระซังมันคือกฎของกูกูไม่ให้มึงกิน
แมนไออินน่ะเจ้าบ่ได้เฮ็ดน่ะบ่ต้องกิน
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยายมดเออ
ใหญ่ลูก
นี่ยายมด
อย่าง
เจ้าเทศเกินไปเลยเด้อเจ้านะ
โอ้ยกูไม่เกินไปดอก ตราบใดที่กูเหยียบอยู่เฮือนหลังนี้นะ กูน่ะต้องเฮ็ดตามกฎ ยัง เออยัง
ได้ บอกกินก็ได้ค่อยไปหากินข้างนอกก็ได้ ภาษาสันเจ้าประแดกเนี่ยค่อยบ่อยาก
ดีเออเรื่องของมึงเป็นอย่างอื่นก็บ่ได้อะ
แม่ฮะ
อืม นี่ได้ปลาแดกไหม ปลาขาวตัวนี้ไหมอืม ไม่สิเบ้าเลย
โอ้ยบ่อยากน้ำเดือก
อืม เอาเอาเอาหยุดหยุด
เอาเดี๋ยวเราบอกบอก
หยุด
บอกพักซื้อๆบ่ได้เป็น
ทักกันไปเลย
อืม
กูมาให้มึงเช็ค
พักก็บ่ได้บ่
อืม
ไปปลูกกินเอง
บาย
ไปปลูกกินเอง เออเย็นสบายเลยบาด อาบน้ำอาบท่าแล้วก็ได้ ไม่จ้า นี่ก็ได้เวลาสมาเหตุการณ์บอกการบ้านกันแล้วเด้ออืม ไม่จ้า กินอย่างวะทำไม
บ่ได้จังได้ก็เฮ็ดบ่ได้
โอ้ยนี่มันผัวใหม่ได้เลยนะ
เอา
เป็นยังสิบ่ได้เลยนะ
ผัวก็สร้างแล้วจะเป็นผู้ใดก็บ่ได้ทั้งนั้นล่ะ ว่ามันเป็นกฎของใหม่ ถ้าอายอยากเฮ็ดน่ะไปหาเงินมาเลยร้อยล้านเหียนหลังหนึ่ง
นี่ไม่ไม่เสียเกินไปเลยเนี่ยนะ
ห่วยซ้ำนี่มันบ่เกินไปดอกเพราะหยังมันเป็นกฎของไม่ไออิน ตราบใดอ่ะที่ไม่อ่ะยังเป็นเมียอายอยู่อ่ะ บ่มีทาง ถ้าบ่จังสั่นอ่ะนอนนอกมุงไปเลย
โอ้ย ผู้ใดสิหาได้ร้อยล้าน เออคือ ไม่คือไอ้ นอนนอกมุ้งก็ได้วะ อะไรครับ
ตรวจแม่งเรียกกระดอนเนาะบัดนี้ ตรวจได้ตรวจดี
มาเลย จอดเลยจอดเลย
จอดจอดจอดก่อนจอดก่อน
สิพากันไปใส่ครับเนี่ย
เมียเฮียน
เอ่อขอใบขับขี่นะ
ไปขับคงขับขี่อีหยังบ่มีดอกค่ะ นี่ มีแต่ใบกระเดานี่เอาอยู่บ่สิไปเฮ็ดแนวอยู่แนวอย่างแนวกินเอ้า
สิเก็บอยู่บ่ฮะ สิจ่ายอยู่บ่ค่าปรับนั่นสิเสียบ่
เอ่อ บ่ต้อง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 
ไหน
ไปแม่
ไปไปไป
จ้า จ้าจ้า
ไปไป
เออจ้าเออ จ่าทองอิน ทำไม แกปล่อยเมียแกก็แม่แกไปหรอแกคือไม่เสียค่าปรับ
นี่ทำไมกูไปเก็บค่าปรับ กูก็ไม่ได้กินไม่ได้นอนน้ำเขาอีกแล้วเนาะ
แก
ฮะ
หน้าที่มันต้องเป็นหน้าที่กฎต้องเป็นกฎ
กฎบ้าอย่างนี้ต้องแล้ว ต้องปิดกฎแล้วต้องปิดกฎแล้ว
มาแล้ว
โอ้ยเป็นแซ่บแท้
แซ่บอยู่โอ้ยมึงนะ
เอาใหม่
มันสิเป็นแต่แซ่บคืออีแม่เห็นบ่ล่ะตอง
จักแล้วก็ต้องลองชิมเบิ่งเลย
อืม
เออสวัสดีค่ะ พอดีผมเป็นเจ้าหน้าที่ทางราชการเนาะเขาส่งให้ผมมาดูแลความเรียบร้อยของประชาชน ไม่ทราบว่าถ้าสองคนมีเรื่องเดือดร้อนให้ช่วยไหม
เรื่องเดือดร้อนพวกหนูสองคนบ่มีดอกค่ะ เงื่อนก็มีอยู่ข้าวก็มีกินจ้ะหมอนก็มีหนุน แถมยังมีผัวให้กอดอุ่นๆตลอดเบิดคืนพร้อมจ้ะ
เอาแล้วนี่ผัวไม่อยู่ใช่ไหม
อ๋อ ผัวเอ๋ยไม่เพิ่นไปประชุมอยู่อำเภอพุ่นละจ้า ส่วนแม่กับไปกรุงเทพเพิ่นได้มาอยู่จ้ะ
อืม นี่แสดงว่าอยู่กันแค่สองคน ใช่ไหม
แม่นจ้า
แม่นจ้า
อ๋อดีเลยเอ๊ะไก่นี่น่ากินเนาะ
<laughs> กะกินน้ำกันก็ได้จ้ะ
เฮ้ยดีเลยกำลังหิวเลยเนี่ย ฝากท้องด้วยนะ
จ้าจ้าสตอบอ
เฮ้ย เดี๋ยวขอกินนะก่อนได้ไหม
เออ
น้ำน้ำจ้ะ
น้ำญี่ปุ่นจ้ะ
อ๋อ
ตักเองเลยจ้ะ
อ๋อได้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 อันนี้ไว้ก่อนนะ
อ่า
อืมน่าอร่อยจริงๆเลย
<laughs>
น่าเย็นดี
จ้ะเอ้าตามเจ้า
อ่า ใจนะ ฮ่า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  เฮ้ย งานงานทั้งสองคนเลยหัวไม่อยู่บ้านด้วย เสร็จโจร ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ ไม่ ว่าไม่อยู่ให้บ่เนี่ย
อุ้ย หัวมามาแล้ว ทำยังไงดีเนี่ย
ใส่วะ ไม่ กับเข้าคืออยู่นี่ เอาแล้วมันสิไปใส่ซะละ เข้าไปนอนเว้นบ่ไม่ เปิดประตูแม่ เอาล็อกไว้อย่างอีก เอ๊ะ ไม่
อ๋อนึกออกแล้ว ยาสลบชาดี อันนี้แหละ ยาสลบยาดีเลย
เฮ้ย รู้ว่าไม่ สงสัยสิอยากเล่นซ่อนหากันได้เลยเนาะ ได้ ให้สิเปิดบ่ได้กุญแจก็มีคือกันนั่นล่ะ มากันที่ตี
ร้องไปได้แน่ ไออิน ไออิน ไออินลองกันไออินกันนะ
ไอ้อิน
เอาไม่ อย่างวะเฮ้ยผู้ใดมามัดไว้ดิ ฮะ โจรบ่ เฮ้ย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  อย่าเฮกผู้หญิงเลยเฮ้ยนั่นมันเมียกับน้องเมียเลยล่ะเฮ้ย เออ เฮ้ย
ฮะ เอ้ยบ่ได้ดอกจ้า บ่บ่บ่ข่อยบ่ยอมดอกจ้า
อืม
เฮ้อ
ไม่ ยอมเขาไปเถอะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
เออ ไม่จังใดก็ยอมๆเถอะจังใดอ้ายกับมักไม่คือเก่าแหละเพราะว่าจังใดเขากับบ่ฮักค้าไปดอกยอมๆโลด
อยู่หน้าห้องน้ำนะจ๊ะ
อืม
จ้ะ
เอออย่างวะ
ไออิน
ฮะ
เพิ่นถามไหมว่า มีน้ำยาหล่อลื่นบ่ไม่ตอบว่าบ่มีมีแต่แชมพูอยู่ในห้องน้ำแหม
เป็นอย่างสิบ่มีน้ำยาเราเลื่อนมันได้อยู่หัวกันนอนทำไมเขาบ่บอกไป
อ๋อบ่
เออโอ้ เอออืม อืม อย่างวะ เอ้า เฮ้ย ไม่ก็ได้ไปวะ
ไออิน
ฮะ
จังใดอ้ายกะย่อมๆเข้าไปโลดเด้ออ้ายเด้อไม่อ่ะกะฮักไออินคือเก่านั่นล่ะเด้อ
วะ
ไออินเจ้าก็ย่อมๆเข้าไปเถอะเนาะเพื่อประโยชน์ส่วนรวม
ไออินเพิ่นน่ะบ่หาข้าวบ่หาข้าวไว้ดอกไออินก็ย่อมๆไว้โลดเข้าใจบ่นี่
ฮะ เดี๋ยว มันหมายความว่าจังไหนเดี๋ยวนี้
เพิ่นกระซิบข้างหูไม่เมื่อกี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ได้สิเอาไม้กับตองดอก เพิ่นถามหาน้ำยาล่อลื่นเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นเกย์เพิ่นเป็นเกย์
เป็นเก๋ที่เอาไอ้ อ้าวโอ้โหเกมพลิกเลยกูว่าเนี่ย
จังไดอ้ายกะ สู้ๆเด้อ เพิ่นบ่หาข้าวไว้ดอกอ้ายบ่ต้องคิดหลาย
ไปไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ต้องต้องเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไม่ต้อง ว่าแล้วเอจะต้องมาเสื้อกูแล้วเป็นอย่างมาคักแท้
เกือบไปแล้ว
เออ โอ้ยกูบอกให้มึงอะถอดแว่นออกก่อน
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่แหวนอันนี้มันเป็นนาฬิกาของกู
ไอ้ถอดก่อน เออ
ไอ อินจังไดอ้ายกะอดเอาเด้อเพิ่นบ่หาข้าวไว้ดอกติเพิ่นบ่หาข้าวไว้ดอกติ
คนบ่หาข้าวดอกสิ
มันบ่เก็บหลายดอกอดเอา โอ้โหจุก
แต่ลิ้นโตมีอายเนาะ
โอ้แซ่บนั่นแหละนะ
หอนเนาะ
อืม
อ๋อไอ้ยินเดียวสิไปใส่หนีแต่เสาแท้
เอาก็ไปประชุมทางอำเภอไปแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อนี้ทางอำเภอเพิ่นมีการแข่งขันฟุตบอล เตะฟุตบอลทรายเตะตะกร้อทรายแล้วก็ที่เด็ดสุดก็คือว่ายน้ำทรายน้ำอุ้ยมีแต่ผู้ชายหน้าตาหล่อๆไปกันเด้อเดี๋ยวสิประธานเพิ่นเปลี่ยนชุด
คักเนาะ
เออ ไม่ ป้าอินมันคือเป็นอย่างนั้น
แม่หูบ่
มันคือเปลี่ยนไป
สาเหตุที่อินแล้วเป็นแบบเนี้ย
มันเป็นอย่างไร
เพราะว่าน้ำยาล่อลื่นนะแม่ยาล่อลื่นนะแม่